วันนี้ผมจะมาพูดถึง เพื่อน หนึ่ง เพื่อนสายฉลาด เพื่อนสายฉลาดนั้นจะมีความรู้โคตรโคตร และจะได้เกรด เอ ทุกวิชา สอง เพื่อนสายเออ แล้วก็ขี้แล้ว ขี้ลืมด้วย คือเพื่อนสายขี้ลืมก็จะมีอะไรที่เหมือนกันก็คือ ขี้ ลืม สาม เพื่อนสายแกล้ง เพื่อนสายนี้จะมี วิธีการแกล้งอยู่ในสมองตลอดเวลา สมองที่ไม่ใช่สมอง ส่วนตัวไม่เคยเจอเพื่อนแบบนี้นะ สองสาม หรือสี่สี่ เพื่อนโคตรสายแกล้ง เพื่อนสายนี้ผมไม่เคยเจอนะ งั้นผมก็จะไปข้อต่อไปเลยแล้วกัน ห้า เพื่อนสายเปย์ จริงๆชื่อเขาก็บอกอยู่ก็คือเขาเปย์คือเงินเขาจะเยอะมากจนเขาสามารถ เผามันได้เลยล่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ได้แค่เดาเท่านั้นแหละ คือส่วนตัวผมคิดว่าคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก คนทำขี้เกียจเองนั่นแหละ บ๊ายบาย